ภาพล่าสุดน้องก้องเสียใจแต่ไม่แคร์โตแล้วสวยจนลืมอดีต น้องก้อง ปฏิพล พันทวี หรือน้องก้องเสียใจแต่ไม่แคร์เมื่อ 6 ปีที่แล้วโด่งดังบนสื่อโซเชียลมาก จากเด็กน้อยตุ้ยนุ้ยใส่แว่นตา ด้วยความรักเสียงเพลง จึงอัดคลิปร้องลิปซิงค์เพลงเสียใจแต่ไม่แคร์ของหวายด้วยการแปลงโฉม ซึ่งหลังจากนั้นน้องก้องได้ดูแลตัวเองด้วยการลดน้ำหนักควบคู่ไปด้วย จึงทำให้เปลี่ยนไปเป็นคนละคน โดยน้องก้องเผยถึงช่วงกระแสโด่งดังว่าว่างๆเลยอยากร้องเพลง ตอนนั้นค่ายกามิกาเซ่กำลังดัง คัฟเวอร์ไประแวงหลังไป หันไปดูแม่แม่ตากผ้าอยู่หลังบ้าน จากนั้นก็มีการเรียนมาเรื่อยๆ ถ่ายรายการถ่ายหนังบ้าง ตอนนี้เรียนชั้น ปวส.2 คอมพิวเตอร์กราฟิก โดยมีเพลงของตนเอง พร้อมมาโชว์ความน่ารักน่ารักของตนเองด้วย ทำเอาหลายคนถึงกับตะลึงไปตามๆกัน หลังจากที่น้องก้องได้มาร่วมเป็นปรัชนีในรายการ Guess My Age รู้หน้าไม่รู้วัย เพราะตอนนี้น้องก้องโตมาเป็นสาวสวยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจาก topnewroom.info ขอบคุณค่ะ